ปาเกียวคัมแบ็กไว ลุยไฟต์พิเศษดวล Russian Rocky สิบแปด เมษายนที่ลาสเวกัส โดยล่าสุดนั้นแมนนี่ ปาเกียว ตำนานแชมป์โลก แปด รุ่นชาวฟิลิปปินส์เตรียมหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในไฟต์พิเศษกับทางรุสลัน โปรโวดนิคอฟ อดีตแชมป์โลกชาวรัสเซียในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ ที่สังเวียน Thomas and Mack Center ในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา หลังเพิ่งกลับมาชกเมื่อกลางปีที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้แพ็กแมนนักชกในวัย สี่สิบเจ็ด ปี เพิ่งหยุดการ retire สี่ ปี และขึ้นชก และเสมอกับทางมาริโอบาริออสแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นเวลเทอร์เวท ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเขาทำผลงานได้ดีกว่าผลคะแนนที่ออกมา นั่นทำให้กระแสการกลับมาของยอดมวยฟิลิปปินส์ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง แม้ไฟต์กับทางโปรโวสนิคอฟจะเป็นเพียง exhibition แต่ในเชิงภาพลักษณ์ถือว่าสำคัญ และเป็นการเจอกันของสองนักชกสไตล์บู๊ที่แฟนมวยอยากเห็นมาตั้งแต่ช่วงพีคของทั้งคู่ สมัยซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันที่ไวกาโปรโวนิคอฟนักชกในวัย สี่สิบสอง ปี เจ้าของฉายา Russian Rocky ห่างเวทีไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ชื่อของเขายังถูกจดจำในฐานะจอมบู๊ไฟเดือด โดยเฉพาะไฟคลาสสิกกับทางทิโมธีแบสลีย์ในปี สองพันสิบสาม และการคว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ในปีเดียวกัน ชอนกิบบอนที่ปรึกษาของแมนนี่ปาเกียว ยืนยันว่าไฟอาชีพยังอยู่ในแผนช่วงซัมเมอร์นี้ หลังยกเลิกแนวคิดรีแมตช์กับทางบาริออสและการเจรจากับโรลี่โรเมโรไม่ลงตัว ขณะเดียวกันกระแสไฟล้างตากับทางฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ก็ยังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเป็น big fight ที่สร้างมูลค่ามหาศาลอีกครั้ง อาเธอร์ เปรูโร โปรโมเตอร์ผู้จัดในไฟต์นี้มองว่า ฟอร์มล่าสุดของแมนนี่ปาเกียว ยังพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นนักชกระดับโลก และดีพอจะเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ด้วยซ้ำขณะที่ทางโปรโวนิคอฟไฟต์นี้ถือเป็นโอกาสทอง ในการได้ขึ้นเวทีเดียวกับหนึ่งในตำนาน ที่เขาอยากเจอมาตลอดอาชีพ ไฟต์พิเศษครั้งนี้ อาจไม่ใช่ไฟต์ชิงแชมป์โลก แต่ก็มีความหมายในเชิงธุรกิจ และการประเมินศักยภาพของแมนนี่ปาเกียวอย่างมาก หากสภาพร่างกาย และความเร็วหมัดอย่างใกล้เคียงไฟต์กับบาริออสโอกาสกลับไปชกไฟต์อาชีพระดับโลกในปลายปีก็มีสูงทันที และนั่นอาจนำไปสู่ไฟต์ในฝันภาค สอง กับทางเมเวเทอร์ ที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอยนั่นเอง
เอาละครับ ช่วงท้ายใครที่ต้องการกางเกงมวยไทยแท้ พร้อมส่งจากไทย เอาไว้ใส่ซ้อมมวยไทย ใส่ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาได้หมด เป็นของที่ระลึกก็ได้ เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบาย ระบายอากาศดี มียางยืดที่เอว มีทั้งขนาดผู้ใหญ่และเด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สนใจกางเกงมวย จิ้มแท็กสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ